ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ไปนั่นปวดท้องฮะ
พี่จุ๋ม ต่อเก่งมาเอาบ่ายเย็นนะ
มันไม่เยอะนี่
อันนี้ เพราะมันแค่8 ถึง 11เพราะเดี๋ยวมันจะ ไม่รวมก้อน
แค่อะไรนะ 80
8 ถึง 10ประมาณใน10อ่ะ
ที่
คนบอกว่าดูจนลืมไปทำงาน เอ็นดูปะ สาวรีบไปทำงาน เดี๋ยวโดนไล่ออกไม่มีตังค์มาซื้อของฉันไปทำงาน <laughs> รีบเลย ขึ้นรถ
มีเก่งเขียนมาแปะนะ แปะจ้ะ
เห็นไหมมาสคาร่านี่ก็ยังเป็นอันที่หนูรักมากในการที่ขนตาไม่ตก เธอดู
หมด
แอบจายมาดู ชวนจายมาเฮ้ยทำไมมันใหญ่อย่างเงี้ยทำไงอ่ะปัดไปทางซ้ายเพื่อปิดปัดไปทางซ้าย ปัดไปทางอ๋อโอเค
ข้าวเหนียว
ง่วงนอนแล้วนี่
ไก่ยังมีอีกหนึ่งเอาวะ
ฉันแน่นแล้วตอนนี้กินเสร็จตาหนังตาฉันจะปิดแล้ว
เดี๋ยวไปนอนในรถเนาะ
อันนี้
เหลือจะเชื่อ
พี่แอนอยู่ใช่ป่ะ
เห็นป่ะอันเนี้ยไม่ตกอย่างเงี้ยขนตาตกไม่เลิศ
พี่แอนอยู่ป่ะ
แต่ว่าปากขนตาล่างเลิศ
เราไว้ในบ้านได้ป่ะกลัวฝน ไว้ในบ้านได้ไหม
ได้เข้ามาแล้วก็หยิบออกไป
อืม
บอกเขาไว้
สวัสดีค่ะ สุดจะเช้า แล้วอีพิมพ์อ่ะ
นี่เราขัง
พิมพ์อยู่กับโมเดล
พี่จุ๋มให้มันอยู่ตัวเดียวหรือให้มันอยู่กับลำไยดีวะ
อยู่กับตัว เดียวเหอะ
เพื่อ ตัวเดียวคุณบุ๋ม
หรอ
ตอนนั้นพี่ก็มา อยู่กับใหญ่ สงสารมันอ่ะ
มันขาดความอบอุ่นมากตอนนี้
มันเต้นติเพราะมันเคยอยู่กับเพื่อน เคยอยู่กับเพื่อน
ไหน
เดี๋ยวค่อยมันขึ้น
อยู่ไหนอะขึ้นไปเลยก็ได้พี่จุ๋มโมเดล
อยู่กับพิมพ์เอ้ยอยู่กับ
ก็ได้แล้วนะ
เดี๋ยวเบาๆ
น้องเบล
เบา
ทีมเจ็บ
เพราะมันจะเหนื่อย
ขึ้นไป
ๆใช่
แล้วขนตามันเดิดแล้วมันจะหงุดหงิด
เดี๋ยวตามันจะหนักไงวันนี้อากาศมันชื้นๆนะ
หนูเอา
โดนฝนเดี๋ยวมันเยิ้มนะ
ไอ้นี่ไปด้วยหนูเอาไอ้นี่ไปด้วยดีกว่า
ไปแม่ก็นั่งข้าง
พัดลม
รถโอ้โหไม่ร้อนนะฝนตกอยู่
จะเอาแอร์ไปแล้วไง
ใครอุ้มเอาพี่จุ๋มมา
อ้าวเอาพัดลมด้วยเหรอ
เอออ๋อนี่ไงไอ้
อันนี้เหรอ
พี่จุ๋ม
ฮะ
อ๋อไปแล้ว
ใครอุ้มไปมันก็นั่งข้างตรงนั้นอ่ะ
เอาร่มไปด้วยเนาะ
มันมีแต่พิมพ์
เออร่มมีท้ายรถแล้ว
หนูว่า พอคนไหม
ฮะ
พอคนไหม
อ๋อเออเออ อันนี้วันนี้คอมโบ
ใหญ่นะพิมพ์นะ
ไปเป็นแบบยกครอบอ่ะ
ไปอุ้มไปครับข้าว
หมาจุ่มคุยกับหมาอีกแล้วอ่ะ
ไม่ไปไหนเลยฮะ
โอเคทุกคนเสร็จยกเว้นเจ้างาน
ไปซื้อของมาบ้างหน่อยนะ เดี๋ยวสวัสดียัง
มากไม่จริงเหรอเธอเปล่า ฉีดฉันแต่เช้าเลยนะเธอ ไปล้างมือแป๊บหนึ่งฉันจะไปใส่แหวน เอาอีเก่งก็เข้าห้องน้ำตอนฉันจะไปล้างมือ
อยู่ฝั่งไหน มีแขกขาวอ่ะ
เสร็จแล้ว
กินข้าวเลยเหรอ เอากินข้าวหมอกินข้าวแล้วเหรอ
ก็กินทุกเช้าอยู่แล้ว
มีอะไรเหลือไหมที่ต้องกินยาอ่ะ
ก็กินขนมปังไง
เราเอาตุ๊กตาเผื่อมีเด็กๆให้เราแจกไหมพี่จุ๋ม
เอาอะไรเอาติดหลัง
เอา
ไม่ได้ติด
ตุ๊กตา
เอาอะไรติดหลัง
ไม่ได้ติด
เฮ้ย
ติดลิปสติกเลย
สีผมอะไรสวยจัง มันเป็น เราล้างสีแล้วเราเขาพี่เขาลงสีให้อะสิ
โอ้ยเมื่อไหร่ได้ไปวะ
โมเดลไปดูยาลีสิ บอกยาลีไปว่าทุกคนเสร็จแล้วปะ
เอา เดี๋ยวเมื่อตอนมา
เดลขึ้นไปบอกยาลีค่ะ อ่ะก็เมื่อกี้ไม่ฟังไงรอจะเถียงก่อนไง
เลือกดิ
ทำอะไรวะลืม
โคตรเยอะ
เออ เลือกแต่สีได้สีหนึ่ง
เผื่อเจอเด็กให้แจก
ก็หาขนมปังกิน
จะได้ให้ยายเก่งไปเอาหน้าก่อนแจกเด็ก
เราก็คัดน้ำหนึ่งก่อนเด็กที่จุ่ม
คัดหนึ่งน้ำ
นี่เป็นนางงามเหรอจริง
ไม่เราคัดก่อนไงอันไหนสวยไว้ให้เด็ก
อันนี้อะ
อันนี้ใคร
เก็บไว้ให้เด็กเนี่ยเอาพกไปเนี่ยถุงนี้ไม่ชอบเลยนี่แต่โปเกมอนน่ารักว่ะ
เดี๋ยวเอาถุงก่อน เอาไว้ท้ายรถ
ถุงนี้ก็ได้พี่จุ๋มอะ
ถุงให้พันเหนียว
ถุงนี้แล้วกันอันนี้เก็บ
เขาพอเราเข้าไปบอกเขาก็ออกมาเลย
เอาไป
เก็บของก่อน
ติดแอร์เนาะ
ไปไหนวะ
อันไหนอีกถุงนั้นพี่จุ๋มถุงนั้นเอากาฟิลมา
ก็ไปสองคันไงไม่รู้
อ่ะ เออ
ไม่อยาก
หมีปูชอบป่ะ
ไม่เอา
หมีปู
กลับพร้อมกันหมด
เนาะแค่หมีภูดีกว่าเนาะ
หมายถึงว่าไม่ให้เขาหรือเอาเราไม่เก็บเออให้เขาป่ะล่ะนี่
ให้เขา เออหมีภูอันเนี้ยอ่ะ
ไปให้ ที่หลาน
เออนี่แหละไปไว้ให้เด็ก
มีอีกปะเอาอีกปะ
กาแฟ
เอาอีกปะ
ไรอยู่อะไรคะมีอะไรเหรอ
กลับพร้อมกันหรือเปล่าเดี๋ยวก็ต้องถามก่อน
ต้องการอะไร
เออ
ถ้าไม่พร้อมจะเอารถไปอีกคันหนึ่งสามคัน
สามคันเราใครขับ
บิวมันขับคันหนึ่ง
วิวไม่ขับยังไม่ขับตอนนี้ขับขากลับได้
แล้วก็ใช่ไง
เหลือจะเชื่อ อ่ะพี่จุ๋มเราโกยของเราก่อน
เอาถ้างั้นขากลับไปกี่คน
ฝากถือหน่อยค่ะ พี่จุ๋มหนูฝากถือก่อน
มันก็ไม่ได้สามคันอยู่ดี
ไม่
ฮะ
ขับพอ
พี่นั่นอยู่ไหนเอากาแฟไปแจกเขา
เฮ้ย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 
หนึ่งสอง
แอนเอ้ย
สามสี่ห้าหกเจ็ดก็แค่นี้ไง
คุณ ระวังระวัง
แอน
พี่เก่งอ่ะ
ก็ฉันนับแล้วไง
เออถ้างั้นนะพอ
แอน
ก็เอารถทิ้งไว้เขาไป
แอนอยู่ไหนอะ
เออขาไปใครขับอ่ะ
ถอดไหมคุณถอดเนาะ
แอนอยู่ไหนอะ
ฮะ
ขาไปใครขับ
แม่เอาอะไรเหรอ
อยู่อันนี้หรือเปล่าคะคุณ
พ่อจะขับไปไง
คุณจะเอาอะไรกาแฟใช่ไหม
แอนเอ้ย เอากาแฟไปแจกเขา กาแฟแอน
แม่ไรโย
คุณบุ๋มหัวมันอยู่ไหนวะ
กาแฟโกโก้อย่างละลาย
แม่ก็เดินออกไปไกลกว่านี้ได้ไหมล่ะ
แล้วก็ยาสีฟันไปแจก
หน้าฉันชัดๆในกล้อง
อะไรนะ
ไป
ไป
ใครจะขึ้น BM ไป
ไม่มี
ไอ้เก่งเก่ง
พี่เก่งเตรียมของอยู่ข้างนอก
เก่งขับบีเอ็มมา
โมเดลไปกับป้า
พี่เก่ง
มันขับเถอะไม่ไหวว่ะ
เออแล้วแต่อยากทำอะไรก็ทำไปเถอะ
ถ้าก็ขับเองไปได้เนี่ยก็จบแล้ว
เที่ยวไปกับใครอ่ะ
เอากุญแจ
โอ้โห
รักไม่ไหว
แล้วรถยาลีอ่ะเดี๋ยว แต่เวลานี้ไม่น่ามีโทรศัพท์เข้าหรอกมั้ง
นี่คำตอบ
คำถาม ไม่มีค่ะสิริ คำตอบไหนล่ะคำตอบเดียว
ก็บิวก็ไปนั่ง BM ไปไงสามสี่คนทั้งโมเดลไง
นั่ง
รู้ไหม
ทำไม ก็แล้วแต่เอาใครจะไปก็ไป
แล้วพวกขับอ่ะ
ไปไปไป
หูฟังอยู่ไหนวะพี่จุ๋ม
ทิ้งยี่บุ๋มเมื่อไรหนูไปกับยี่เก่ง
ไปเดียวไป เอาแมส
ไปนั่งกับคุณผู้ชาย
แมสอ่ะ
แกฝั่งนี้เหรอ
เอา จะไปนั่งกับพี่เก่งก็คุณผู้ชายไงน้องโมเดล
เออก็ได้ไป
เลือกทางนี้แล้วนะ
เอาเหรอ
ทำไมอย่างนั้นน่ะ
คุณเก่ง
มันจะไม่เบียดกันไงแล้วมันพอมันมีที่นั่งมันก็ต้องคอนขากลับเราต้องเบียดกันหนักอยู่นะคะ
จะไม่เบียดพี่จุ๋มนะ
เออดูแล้วค่ะ
โอ๊ยไม่เอาไปละเลิก
ไป ไป
ปิดแอร์
โอ้ยลืม
เก่ง
แม่ได้เจอตะโกนทั่วบ้านเลยเนอะเนี่ย
ลงมาขับไหม
อย่าทำกับผู้หญิง
ฮะ
ยายเก่งนะ
ส่งเขาขับได้ไหม ส่งเขาขับบีเอ็มนะ
อันนี้ของคุณจะไปเปลี่ยนใช่ไหม
แม่มันไกลเขาไม่มั่นใจอย่าทำแบบนั้นเลยเขาเดี๋ยว เขาเก่งอ่ะรถมันไม่ชินมือแล้วเดินทางต่างจังหวัด
ไป คุณเอาอะไรไปบ้างคะ
พี่หนูใส่รองเท้าอะไรดีกว่าหนูใส่ อันนั้นดีกว่าแค่นั้นพอ
แตะเหรอ
แตะนี้แหละ
แตะขาว
แล้วก็เอาไปคู่หนึ่งเฮ้ยไม่ต้องหรอกเอาไปคู่เดียวพอ
เออคุณจะ
เนอะเพราะว่า
พอไปลงวัดนะไปเข้าวัดเดี๋ยวมัน
ถ้าเรา ใช่ปะ เดี๋ยวมัน
ไม่ได้เข้าวัดไม่ได้เข้าวัด
คน อ๋อ
เอาเลี้ยงบ้านโต๊ะจีน
นี่ตกลงยัง
อ๋อเลี้ยงที่บ้าน
เลี้ยงที่บ้านโต๊ะจีนไป
อยู่โต๊ะจีนอยู่ใช่ไหม งั้นก็ฟังงั้นก็อุ่นใจ
ไปกูมีหิวไม่ได้แกงเราแล้วไป
สวัสดีทักทายทุกคนเลยนะเขาถามเก่งนะ
กิน เราไปกินโต๊ะจีนกันทุกคน
งั้นก็ใส่ แอร์เมสไปได้ เนาะ
ใช่ค่ะ แมสเราไม่ต้องเอาหรอกเนาะ
ไม่ต้องหรอก
เด็กวัดไม่รู้จัก Hermès หรอกรู้จักไนกี้
บ๊ายบายทุกคนไปแล้ว
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ